สวัสดีครับ วิดีโอนี้สาธิตการทำ Stick out Photo นะครับ ด้วย PowerPoint Stick out Photo คือภาพที่ตัวภาพนะฮะหลุดออกนอกกรอบนะครับ อย่างภาพนี้นะฮะเราจะเห็นว่าสุนัขนี่ยังอยู่ในกรอบนะครับ ถ้า Stick out Photo จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ คือหัวสุนัขหลุดออกนอกกรอบนะครับ ภาพ Stick out Photo นี้ช่วยสร้างบรรยากาศบางอย่างนะครับ ซึ่งดูสวยงามขึ้นนะครับ
We have old, old bucket, the old water tower. Uh, and we'll start by taking some off the top, um, opening this to the sky, and adding him then to our sidebar article. And what we now have instead of two rectangular areas uh, is, well, it's, it's just, it's free and open, as you can see. Um, this might be uh, easier to see if we put the picture down at the bottom, where now the, the crop, the open top of this photo, uh, allows the water tower to tie these two sections of the design together. A really, a really dramatic example will be with our fighter jet, where we're gonna remove about half of the background. We can have uh, the, the aircraft flying into the background, or we can have him flying out of the background. I really like this particular one because of the lighting here. Uh, we have the light coming down on the top of the aircraft and then uh, you know, into the, into the sky. Uh, and this becomes a layout. We put our headline and our words in the corner, and just like that, you have a beautiful layout. Now your, your reader will notice this one. This is not subtle. Uh, very powerful, very effective.
ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ สมมุติเรามีภาพนะฮะที่อยู่ใน PowerPoint สไลด์นะครับ เราก็ duplicate สไลด์ตัวนี้ขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับ หลังจาก duplicate แล้วนะครับ สมมุติภาพแรกนะครับ เราจะเอา background ออกนะครับ คลิกที่ภาพก่อนนะครับ จากนั้นมันจะเกิด contextual tab ขึ้นมานะฮะ คลิกที่ format ครับ แล้วจากนั้นคลิก remove background ครับก็จะเห็นว่า background ถูก remove โดยอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้กรอบของภาพนี่มันเล็กไปหน่อยนะเราเลื่อนให้เต็มภาพนะครับครับ เราก็ได้ stick out photo แล้วนะครับ ก็ keep change นะครับ คลิก keep change เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเรามาดูภาพนี้นะครับ เราจะครอปภาพนี้นะฮะ ตัดภาพนี้ทิ้งนะครับ คลิกที่ภาพก่อนนะครับ จากนั้นคลิกที่ format นะครับจากนั้นมาดูที่ crop นะครับ crop มีหลายอย่างนะครับ จะเลือก crop ตัวแรกสุดนะครับ ลากลงมานะฮะ เอาแค่สักก่อนจมูกเลยนะครับ ก่อนจมูกสุนัขนะครับ คลิกที่อื่นนะครับ ตอนนี้ภาพถูกตัดแบ่งแล้วนะครับ ก็ก็คลิก Copy นะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นมาที่ภาพเก่านะครับ ที่เราเอา background ออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ paste นะครับ paste เรามีสอง option นะครับ เรา paste เป็น Picture นะครับ แล้วจากนั้นลากภาพนี้ลงมานะครับ ให้พอดีกับภาพเก่านะจะเห็นภาพมันสูงก็พอดีนะครับ อันนี้เป็นภาพแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะกรุ๊ปภาพนี้เข้าด้วยกันนะครับ คลิกตัวล่างก่อนนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วคลิกตัวบนนะครับ ภาพนี้เป็นสองภาพนะครับ เรามา Copy พร้อมกันนะครับ จากนั้นเราก็ Copy นะครับ Insert Slide ตรงนี้นะฮะ New Slide นะครับ แล้วก็ Format Background นิดนึงสมมติเอาภาพสีเดิมนะฮะ Paste นะครับ Paste Picture อันนี้เป็นภาพเดียวกันแล้วนะครับ จากภาพสองภาพเป็นภาพเดียวนะครับ จากนี้เราก็จะได้ภาพไปใช้ ถ้าเราจะใช้ในแอปพลิเคชันอื่นนะฮะ ให้เราเซฟออกไปนะครับ ส่วนมากการคลิกขวานะครับที่ภาพนะครับ ถ้าเราคลิกบางครั้งมันจะได้แค่นี้นะครับ คือ copy a peer hook move peer นะครับ คลิกที่คลิกขวาที่ขอบนะครับ มันจะออก option มาเยอะนะครับ มีอันนึงก็คือ save as picture นะครับ ให้เราเซฟ picture ตัวนี้นะฮะ เป็น พี เอ็น จี นะครับ เพราะ พี เอ็น จี จะสามารถรักษา background ใส ๆ ได้นะครับ ก็คลิกเป็น doc นะฮะ แล้วก็จะได้ภาพ doc เก็บไว้ใช้นะครับ ในอนาคตเราไปใส่ที่อื่นนะฮะ สมมติเรา insert slide อีกตัวหนึ่งนะครับ insert picture from file นะครับ แล้วก็สามารถจะไปเอา picture ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ มา insert ได้นะครับ doc png นะครับ insert ครับ ก็เอาไปใช้ในแอปพลิเคชันอื่นๆได้นะครับ จบการสาธิตเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ